ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาพบกับช่องเอิดสายจกอีกแล้วนะครับ ครับผมบรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศยามเช้าๆกับทีมงานทวีกิจนะครับ นี่ก็กำลัง จะวิ่งดินครับ พร้อมแล้วครับ เติมน้ำมันเช็ครถ อัดจาระบีอะไรเรียบร้อยแล้วครับ รถดำก็ เติมให้น้ำมันไฮดรอลิกกัน ก็เช็คความพร้อมก่อนลงงานนะครับพี่น้อง อู้ เสียหมี
เอ็นปูนี่นะ
มาดูครับทำอะไรครับ
นอกนอกเลยนะ เล่นจะนอกเลย
โอ้ทะเลาะอะไรกันนี่
ชั่วฮะ
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยไปพวกน้า
น้อย
มันก็ไปตัวน้อยจ้ะเจ๊เจ๊
មកចាប់នេះវ៉ា
เวียคลายตัวน้อยคลาย
น้อยไปจับเด้ขึ้นนี่ตั้งอยู่ใคร
คลายตัวน้อยคลาย
តាទៅចេះតែឆ្ងាយទៅនោះទូទីមួយធ្វើ
คลายตัวข้างรึดเจ้
มันจะคลายจาก
เอาទៅហើយ
មិនវ៉ា
យីจะចោលបែមួយទៅយ៉ាងគ្នាឯងនេះ
អឺនោះ
អូអាទៅគឺអានេះអឺទៅ
หืม
ដេញទឺហើយវា
ผมមកចាប់
រឹតตัวข้างสดำคลายมาข้างชวี
អានេះអឺចាប់
จับอ้อยตัว
ចាប់ទៅដល់នោះ
อู้มันกำลังถ่ายคลิปจอ YouTube โน่
ក្នួយ
ช่วยกันหน่อยดู YouTube
អាឡូ
ตีคลายตัวข้างนอกไม่มตัว
ត្រង់ត្រង់ដៃម្នាក់នេះ
ฮะผม
នោះហើយ
គេដោះមក3ខាងនោះ
คลายย้อนไง
ผมจะโกหกคุณทำไม
คุณไม่รู้เรื่อง
คนไม่รู้เรื่องอ่ะเด็ดจำเลยนะ
เสียมี <laughs> อาจจะรำตัวตอนเตรียบว่าจะเมื่อตายเลิงลืมไม่คุย มึงคอยดูตอนเวลา คุณเวลาดูเอ้ย คุณคอยดูตอนผมอยู่บนแมคโคร ก็ถอยดากมาเลยเดี๋ยวผมจะจำไม่
เอากินดูไปเอา
ไม่ต้องพูด
นิกนิกนิกอันนี้ อันนี้ครึ่งกันเอาเพี้ยนนะเอาไปตามครึ่งหน่อย นิก เอาไปดูน้ำมันให้ที่เขาก่อน
วันนี้วิ่งอยู่5 คันนะพี่น้องนะ วันนี้ก็ รถดำวิ่ง5 คัน โอ้วันนี้ก็ใส่เสื้อทีมนะพี่น้อง นี่
เออ นี่เลย ไอ้อ่ะ เออ นี่เลย อยู่ไป
นี่ ឡើងប្រទេសថ្មីนี่ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นิกกี้สายฮา โอ้ นิกกี้สายลิฟต์นะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมสระนะครับ เช้าๆ ก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ มาดูในห้องเก๋งนะครับ ห้องเก๋งคนขับนี่ อู้ เฮ้ย เฉียดชู นี่นะครับ A นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิด A นะครับ นี่เปิดอยู่ 25 องศานะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงวิทยุ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันเร่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรีโมทวิทยุนะ อันนี้ก็เร่งไปที่ 7 ขีดพอนะพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าจอ น้ำมันเต็มถัง ความร้อนอยู่เกือบครึ่ง อันนี้ก็เป็นโหมด ตัวนี้ใช้โหมด S นะครับ ตัวนี้ใช้อยู่โหมด S นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตั้งโหมดนะครับ อันนี้โหมด E อันนี้โหมด H แต่เราขับโหมด S นะพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ